เล่นแร่แปรธาตุ สปก.รุกเขาใหญ่สะเทือนศึกในพลังประชารัฐ เวลานี้อำนาจบารมีของพี่ใหญ่จึงมิอาจคุ้มครองใครได้เหมือนเช่นเคย ดังนั้นบุคคลที่เกี่ยวข้องในการเล่นแร่แปรธาตุพื้นที่อุทยานเขาใหญ่ ไปเป็นที่ดินสปก. 4-10 จึงต้องระวังอย่างหนักเพราะประเด็นร้อน อาจจบไม่สวยอย่างที่คิด การจัดสรรที่ดินสปก. 4-01 ให้กับเกษตรกรกำลังกลายเป็นประเด็นใหญ่ทางการเมืองที่สร้างรอยร้าวให้กับพรรคพลังประชารัฐ โดยเฉพาะการใช้วิธีการสงครามตัวแทนออกมาผัดกันแฉกรณีวัดแนวเขตสปก.ลุกเข้าเขตในป่าใหญ่ เกิดการงัดข้อระหว่างบิ๊กป๊อตกับธรรมนัส วัดกันภายในกันอีกรอบปปช.มองข้ามช็อตตั้งกรรมการศึกษาเรื่องนี้ตั้งแต่ปลายปีก่อนจนปัจจุบันกำลังรวบรวมข้อมูลจับตาซ้ำรอยเงินดิจิตอลหรือไม่ ประเด็นการจัดการที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก. 4-01 กำลังบานปลายกลายเป็นความขัดแย้งทางการเมืองอีกครั้ง เกิดเป็นศึกระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติที่มีพลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณในฐานะรัฐมนตรีว่าการกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นเบอร์หนึ่ง เริ่มเรื่องสาเหตุจากนายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษร ผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติสังกัดทส.ออกมาแฉประเด็นการบุกรุกเข้าไปพื้นที่สปก.ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ โดยอ้างว่าผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์ไม่ใช่เกษตรกรตัวจริง และป่าเขาใหญ่คือพื้นที่มรดกโลกแต่กลับมีการปล่อยให้สปก.เข้าไปปักหมุดยึดพื้นที่ทำเกษตรกรรมได้อย่างไร เป็นการออก action ในช่วงเวลาเดียวกับเจ้าตัวโดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติชี้มูลนายชัยวัฒน์กับพวกดำเนินโครงการก่อสร้างอาคารทำการหน่วยพิทักษ์อุทยาน ในพื้นที่อุทยานแก่งกระจาน โดยมิชอบด้วยกฎหมายพร้อมส่งเรื่องไปยังทส.ให้ดำเนินการลงโทษทางวินัย นอกจากนี้เรื่องยังร้อนไปถึงผู้กองธรรมนัสออกโรงสวนกับชัยวัฒน์ไม่มีสิทธิ์เนื่องจากเรื่องนี้ ต้องระงับปลัดกระทรวง คุยกันไม่ใช่เจ้าหน้าที่ ระดับจังหวัด โดยเตรียมตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้ด่วน ว่าสิ่งที่ทำให้อุณหภูมิคุกรุ่นไปอีกเพราะปลัดสธ.กางปีกป้องชัยวัฒน์ ยืนยันมีสิทธิ์ดำเนินการเรื่องนี้ได้หากที่ดินสปก.ลุกล้ำอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ขณะที่บิ๊กบอสพัชรวาทยืนยันเรื่องนี้จะยึดข้อกฎหมายเป็นหลัก ท่ามกลางเงื่อนปมความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐที่ทั้งบิ๊กป๊อสและผู้กองธรรมนัสก็อยู่ค่ายเดียวกันภายใต้ร่มโพของพี่ใหญ่อย่างบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณศึกระหว่างสองกระทรวงดังกล่าวจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวทำเอาบ้านแตกสลายขาดหรือไม่ แม้ว่าหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีการเมืองก็ตามแต่ปฏิเสธไม่ได้เรื่องราวที่เกิดขึ้นชวนให้คิดถึงสงครามเย็นที่ใช้ตัวแสดงแทนเป็นคนเดินเรื่องกลับมาสู่ประเด็นการเล่นแร่แปรธาตุที่ดินสปก. 4-01 อีกครั้งคณะกรรมการปปช.มองข้ามช็อต โดยคณะกรรมการเฝ้าระวังและประเมินสภาวะการทุจริตที่มีสุวณากรรมการปปช.มือทำงานด้านป้องกันการทุจริตนั่งหัวโต๊ะ ได้ตั้งคณะกรรมการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ตั้งแต่ 7 พฤศจิกายน 2566 หรือราวเกือบ 4 เดือนที่ผ่านมาแล้ว